มาแล้วค่ะ ย่างกล้วยพุ้นน่ะ อายทวนๆ อยู่พี่น้องพุ้นน่ะ อายทวนๆ อยู่พุ้นน่ะ
มาเชิญหลายเอ้ย
เอ้า
ถืออ่างหลาย
เออ กินข้าวรอซั่นเด้พี่น้อง ไปปอกเปลือกให้เพิ่นอยู่ เพิ่นบ่อยากให้ปอกให้ดอก เพิ่นว่ามันบ่ฮ้อน เพิ่นอยากกินแบบฮ้อนๆ ปอกเองจั่งได้อรรถรส ก็เลยว่าปอกให้ เนี่ย กำลังปอกให้อีกหน่วยหนึ่งอยู่ ย่างกล้วยกินเองมื้อนี้ บัวผันมาตั้งแต่จังหัน เห็นดังไฟกองบักใหญ่ ดังไฟผิง แล้วก็ย่างกล้วยไปนำว่าซั่น ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปแรกก็สิเห็นดังไฟย่างกล้วยนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปที่สอง ต่อเนื่องกันกับดังไฟย่างกล้วย คุณยายอยากกินย่างกล้วยฮ้อนๆ กับข้าว บัวผันก็เฮ็ดกับข้าวไว้แล้วล่ะนี่ ก่อนสิไปจังหัน เฮ็ดกับข้าวไว้ให้แล้ว หาแต่หิวก่อนก็สิได้ก้องก้อยก้องก้อยมาเปิดกินเองจั่งซี้นะ เพราะว่าฮู้ใจคุณยายอยู่ คันลูกบ่อยู่นี่ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยากเฮ็ดเอง ลูกเผลอบ่ได้ หาแนวเฮ็ดโลด บัดนี้มาดังไฟผิงว่าซั่น กองบักใหญ่หนึ่ง เอานี่ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้พร้อมกิน กินง่ายๆ อายทวนๆ อยู่พุ้น นี่ล่ะกับข้าวก็มีขั่วดักแด้นี่ล่ะค่ะ อาหารบ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ทอดปลาทู แล้วก็แจ่ว แล้วก็อ่อมน่อง บ้านคุณยายหนาว ผิงไฟเอาไออุ่นนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าหนาว จั่งสิกินข้าวแซ่บซั่นเด้ คันหนาวๆ จั่งซี้มันกินข้าวบ่แซ่บเด้พี่น้อง มันอากาศเย็น ผู้เฒ่าเนาะก็ต้องได้ไออุ่นจาก รับไออุ่น เอาให้กินน้ำอุ่น แล้วก็ก่อไฟให้ผิง เพราะว่ามื้อนี้บ่มีแสงแดดเลยพี่น้อง ลมพร้อม เทิงหนาวเทิงลม แซ่บบ่ยาย กินข้าวยาย เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังแหน่
แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ แม่ลูกหลาน มากินนำยายเด้อ ทอดปลาทูก็แซ่บ ย่างกล้วยก็แซ่บ ดักแด้ก็แซ่บ มีซุยามมาโลด ดักแด้ก็ได้ ลูกเฮ็ดไว้ให้แต่เช้าพุ้นน่ะ จนว่าเย็น
บัดก็มาย่างกล้วยฮ้อนๆ ย่างกล้วยฮ้อนๆ กินกับข้าว กล้วยพอห่ามๆ นี่พี่น้อง บ่แม่นกล้วยสุก มันจั่งบ่หวานแฮง กล้วยสุกคุณยายก็ย่างเรื่อยคือกัน ย่างกินคือกัน อันนี้ก่อไฟให้คุณยายค่ะ ก่อไฟผิง ก่อไฟผิง เนี่ย รับไออุ่น รับไออุ่น ผิงไฟซุมื้อเลยช่วงนี้ อากาศหนาว <laughs> ไฟลุกบึมๆ อยู่นะ รับไออุ่นจากเตาไฟค่ะพี่น้องค่ะ หนาว บ่มีแสงแดดก็เลยต้องอาศัยกองไฟ ไออุ่นจากกองไฟ กล้วยห่ามๆ นี่ย่างแล้วเพิ่นสิบ่นิ่มเด้ เพิ่นสิเป็นออกแบบแก่นแหน่
แซ่บอยู่เด้
แซ่บ แต่ว่ามันบ่หวานแฮง บ่อยากให้คุณยายกินปานใดดอก ย่างกล้วยแบบสุกแฮงๆ น่ะ มันหวานแฮง
มากินนำแม่ซะเปียงละอีหล่า
บ่ กินเลย หนาว กินบ่ทันได้ดอก <laughs> หนาว <laughs> คุณยายต้องกินข้าวกับบัวผันนี่กินคนละเทื่อ มื้อหนึ่งคุณยายสิกิน 1 วันกินสี่ครั้งก็มี ห้าครั้งก็มี กินเทื่อละน้อย ลาวสิกินจั่งซั้นแต่ใด บัวผันก็กินบางมื้อ บางเทื่อก็ บางมื้อนี่กินแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง <laughs> ห่าลางเทื่อก็กินแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อเว็น ยามมื้อแลงบ่กินจั่งซี้ ก็เลยบ่ได้กินข้าวพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ